เคสอะค่ะมันมีอุปสรรคทั้งหมดเนาะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะได้มาแบบง่ายๆเคสเนี้ยใช้เวลาประมาณ2เดือนเต็มในการทำงานทั้งหมดนะคะแล้วก็โฟกัสกับมันคือจริงๆอะเริ่มต้นอะคือเรามีใจแล้วเรามี list รายชื่อลูกค้าอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าคราวนี้พอเราเข้าไปวางแผน ถามว่าอุปสรรคในระหว่างทางเอาแบบ15นาทีนะช่วงเอาแค่แบบ วันนี้ intro ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว in detail เนี่ยเราจะเจอกันอีกทีแล้วกันนะคะก็คือ พอเราไปเนี่ย พอคือเราก็ไปวางแผนด้วยความที่ว่าเรามีไอเดียในวันที่มีเกิดไอเดียค่ะคือวันที่เอสได้ระดมความคิดกับ Apple นาเล็กตอนนั้นน่ะจำได้ว่าเป็นการคุยกันบนโต๊ะอาหารที่แบบว่าคุยกันแบบ Infinite Wealth มันดียังไงอย่างนู้นอย่างนี้จนมันมีไอเดียหนึ่งก็คือว่าวันเนี้ย Infinite Wealth อ่ะเขารับลูกค้าอายุสูงสุดถึง75แล้วคราวนี้จริงๆอ่ะลูกค้าหลายๆคนอ่ะบางคนเคยมีลูกค้าที่แบบเฮ้ยเขาอายุมากแล้วแต่เขาทำประกันไม่ได้เนื่องจากว่าบริษัทไม่รับเนื่องจากเขามีจำกัดแค่ส่งได้ไม่เกินอายุ70แต่คราวเนี้ยเรามีลูกค้าที่แบบเฮ้ยเรามองกลับไปว่าเฮ้ยบางคนนะคะ เขายังไม่ได้วางแผนในเรื่องของภาษีมรดกยังไม่ได้วางแผนเรื่องของการส่งต่อคราวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เราอ่ะน่าจะเอาไปนำเสนอได้แล้วเราก็เหมือนมีรายชื่อลูกค้าที่แบบเฮ้ยเราลองที่จะเอาสิ่งนี้ค่ะไปลองนำเสนอดูคราวนี้ก็เป็นการนำเสนอก็คือโดยการที่เอาไอเดียจาก Apple เองนะเล็กเองจริงๆอ่ะอันนี้ด้วยความที่ไม่พูดไปทีไหนก็เลยมาบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราก็พอเราเหมือนเราเหมือนจุดประกายที่เราไปเจอกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการที่เราเจอกันอ่ะมันได้เป็นการพูดคุยกันแล้วก็ถ้าเราเจอกันจริงๆเนี่ยจะแบบเหมือนมาแบ่งปันในเรื่องของ การทำ กองทุนประกันสุขภาพโดยใช้ Infinite Wealth ในการเป็นการวางแผน ไอเดียเนี้ยก็มาจากเนี่ยบนโต๊ะอาหารที่เราคุยกันเนี่ยค่ะก็คือเอาไปคุยกับลูกค้าพอไปคุยลูกค้าเสร็จเนี่ยกลายเป็นลูกค้าก็แบบ งั้นก็ลองแบบสิ่งหนึ่งก็คือ เราจะพูดกับลูกค้าเสมอว่าวันนี้สิ่งที่เขาทำได้อะคอนเซ็ปต์เนี้ย มันช่วยลูกค้าได้ระดับหนึ่งแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าต้องช่วยเหลือเราก็คือในเรื่องสุขภาพของลูกค้าเองเพราะวันนี้ลูกค้าจะทำผ่านหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้ถูกไหมคะเนื่องจากอายุค่อนข้างสูงแล้วแต่ละคนเราก็ไม่รู้อีกว่า background แต่ละคนเนี่ย สุขภาพเป็นยังไงจะบอกว่าข้อระมัดระวังในการขาย Infinite Wealth อะค่ะ สิ่งเบี้ยที่นำเสนอมาตอนแรกอะค่ะตอนแรกสุดของการนำเสนอหน้าแรกเลยอะเป็นเบี้ยที่เป็นส่วนลดแล้วนะคะ เป็นส่วนลดที่หมายถึงว่าสุขภาพดีกว่ามาตรฐานแล้วคราวเนี้ยพอเอสนำเสนอลูกค้าเนี่ยเราลืมกดว่าลูกค้าเนี่ย สุขภาพดีกว่ามาตรฐานน่ะจริงๆแล้วอ่ะแต่ละคนอ่ะควรจะแค่มาตรฐานด้วยซ้ำไอ้สุขภาพดีกว่ามาตรฐานเนี่ยมันคือสิ่งที่ลุ้นอนาคตเอาอีกทีนึงพอเรานำเสนอไปด้วยความที่เฮ้ยเราอยากแบบอยากช่วยลูกค้าอยากแบบเฮ้ยให้ลูกค้าแบบ อนุมัติได้อยากมีความคุ้มครองนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เสนอไปตอนแรกเนี่ยคือเสนอเบี้ย5.7 ล้านนี่แหละ แต่พอไปตรวจสุขภาพอะค่ะโดยใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการตรวจสุขภาพอย่างเดียวนะคะ follow เพื่อตรวจสุขภาพอย่างเดียวใช้เวลาทั้งหมด1เดือน กับเคสนี้ แต่ว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยลูกค้าก็จะแบบเหมือนเขาก็มีความแบบกังวลนะว่าเขาจะถามตลอดเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างผลเขาเป็นยังไงบ้างมีความ concern แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราขายในจุดของการขายเนี่ยก็คือในเรื่องของการเสนอในเรื่องความคุ้มครองสุขภาพก่อนค่ารักษา แต่พอเรานำเสนอไปอะค่ะ สุขภาพเขาเองแล้วก็ในเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็อายุด้วยทำให้บริษัทเนี่ยปฏิเสธในเรื่องของสวัสดิการสุขภาพมา เหลือเพียงแค่ตัวหลักเท่านั้นที่เขาอนุมัติให้นะคะโดยที่ตัวหลักอนุมัติให้เนี่ยเป็นข้อยากอีกก็คือ เขาอนุมัติเป็นเคสที่สุขภาพขั้น B-boy คือไม่ได้เป็นสุขภาพดีกว่ามาตรฐานที่จะได้เบี้ยตามหน้าจริงๆที่เรานำเสนอตั้งแต่วันแรกเนี่ยทำให้กลายเป็นแบบเฮ้ยเราทำงานเริ่มยากขึ้นแล้วจะทำยังไงดีที่จะไปคุยกับลูกค้านะคะ เราก็ทำการแบบเฮ้ยลูกค้าก็ไม่ได้สุขภาพแย่ขนาดนั้นนี่เราทำการไฟกับบริษัทค่อนข้างแบบคุยกับขอคุยกับฝ่ายพิจารณาขอคุยกับหลายๆหลายๆคนที่เป็นฝ่ายพิจารณานะคะจนแบบมันไม่ได้แล้ว พอเราคุยกับลูกค้าค่ะว่า ตอนเนี้ย ผลของการ อะไรนะผลของการพิจารณาเนี่ยเป็นยังไงลูกค้าก็เริ่มเหมือนคล้ายๆพอเราใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานลูกค้าก็มีความห่างมากขึ้น คือมันก็เหมือนคล้ายๆว่าเราต้องไปขายใหม่ ลูกค้าก็มีความรู้สึกแบบ ไม่เป็นไรไม่ทำแล้ว ใจเราก็เริ่มแบบเริ่มเหี่ยว ครั้งที่สองแบบไม่เป็นไรคือตอนนั้นแบบแค่ไปบอกข่าวเฉยๆเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณานะแล้วเรากำลังแบบสู้ให้อยู่อะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยขอฝ่ายพิจารณานะเนื่องจากเรื่องสุขภาพของลูกค้านี่พยายามอยู่นะคะลูกค้าก็บอกไม่เป็นไรงั้นเขาไม่ทำแล้วไม่เป็นไรนี่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะงั้นขออนุญาตคือทำให้สุดความสามารถก่อน ก็ขอไปอีกนะคะลูกค้าอันนี้คือบอกมาข่าวแรกแล้วเราก็รู้สึกแบบไม่ ใจเริ่มห่อแล้วว่า ลูกค้าก็จะไม่ทำแล้วเราถ้าเป็นหลายๆคนเอว่าเชื่อหลายท่านว่า ก็คงอาจจะถอดใจไปแล้วแต่เอเป็นคนหนึ่งในใจลึกๆที่เรายังมีความหวังเสมออะคือทำไปให้สุดก่อนไม่งั้นนะมันจะไม่แบบมันยังไม่รู้สึกว่าตัวเองทำสำเร็จอะคือไปให้สุดก่อนละกันถ้าปลายทางมันเป็นคำตอบยังไงก็ช่างมัน พอเราทำไฟจนเสร็จแล้ว สุขภาพสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ ลูกค้าเนี่ยพอเราเข้าไปเพื่อจะ สรุปแล้วว่ามันต้องเป็นเบี้ยเท่าไหร่แต่คราวนี้สิ่งที่ต้องทำทุกครั้งอะค่ะก็คือการทำการบ้าน ที่จะเข้าไปพบลูกค้าว่าเคสเนี้ยเราเสนออะไรไปแล้ววันแรกที่เขายอมเซ็นมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพื่อเป็นการทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเขาอะเจตนาแรกของเขาว่าทำเพราะอะไรเพื่อเราจะไปแก้ข้อโต้แย้งในวันนี้ค่ะถ้าเราเข้าไปปุ๊บมันเกิดอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราต้องแก้ไขข้อโต้แย้งนั้นได้ วันอีกครั้งหนึ่งที่เราไปเข้าไปพบเพื่อจะแบบเฮ้ยเราขอสรุปแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยอนุมัติความคุ้มครองหลักให้ได้แล้วก็ไม่อนุแต่ว่า ไม่สามารถอนุมัติความคุ้มครองเรื่องสุขภาพได้ลูกค้าก็แบบโอเคงั้น เขาก็คงไม่ทำดีกว่าเรื่องแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะเขาไม่ได้บอกว่าไม่ทำแต่พูดว่างั้นขอเอาไปปรึกษาแบบกับลูกๆก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอไปประชุมก่อนแต่เชื่อค่ะลูกค้าก็พูดไปอย่างนั้นไม่ได้ปรึกษาไม่ได้คุยเลยเพราะว่า เราบอกว่างั้นเอสมาตามได้อีกเมื่อไหร่ค่ะก็คือจะเข้ามาอีกรอบนึงลูกค้าก็ นิ่งๆบอกว่างั้นอาทิตย์หน้ากันค่อยมานัดกันอีกทีนึงพอวันอาทิตย์ถัดไปเรานัดกัน ลูกค้าก็แบบ คุยแล้วลูกบอกไม่โอเค เราก็แบบ ใจเราก็ เอายังไงดีแล้วก็เหมือนแบบเราก็ทำเป็นแบบในใจลึกๆก็ ปฏิเสธแน่นอนความรู้สึกเรานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ยังไง เดี๋ยวเอสต้องรอเอกสารเพื่อแบบให้แปะได้เซ็นอีกรอบหนึ่งละกันว่า
ตกลง นั้นค่ะ
จะไม่เอา พอคราวนี้ก็กลับบ้านไปโดยที่แบบว่า
ของนักศิล คนเดียว
กลับบ้านมาแล้วมาม่าเนี่ยก็ถามบอกว่าเนี่ยแปะ เมื่อเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่เอาเนี่ยเอสจะทำยังไงต่อไปเอสบอกว่าวันเนี้ยเอสรู้ว่าครั้งหน้าน่ะคือโอกาสสุดท้ายที่เอสจะทำได้หรือไม่ได้เอสไม่รู้รู้แค่ว่าครั้งหน้าคือโอกาสสุดท้ายที่เอสจะได้เจอเขามันเป็นคำตอบว่าเอสจะได้เคสนี้หรือไม่ได้แต่สิ่งที่จะทำก็คือไม่รู้แหละเอสจะเอา counter offer เนี่ยที่บริษัทนำเสนอมาเนี่ยเอาไปให้เขาเซ็นเองด้วยกับมือว่าต่อให้เขาไม่ทำเขาก็ต้องเจอเอสอีกครั้งหนึ่งห้ามบอกผ่านทางโทรศัพท์ว่าเขาจะไม่ทำเอสก็บอกเขาอย่างนี้บอกว่า งั้นในขอคราวหน้าในการที่เราจะเข้าไปเพื่อวันนี้ไม่เป็นไรค่ะขอเข้าไปเพื่อที่จะต้องไปขอลายเซ็นปฏิเสธว่าไม่เอากรมธรรม์เล่มนี้นะคะแต่ทุกครั้งที่เข้าไปคือทำการบ้านใหม่ทุกรอบนะแต่สิ่งหนึ่ง ข้ามมาเลยจนถึงวันที่เราปิด วันที่เข้าไปอะค่ะ ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะเราก็ สิ่งที่เราห้ามลืมเลยก็คือการทำการบ้านแต่สิ่งที่ห้ามลืมมากกว่าการทำการบ้านคือการสวดมนต์ ต้องสวดมนต์ก่อนนะคือเราต้องเหมือนนะโฟกัสให้จิตเรานิ่งก่อนแล้วก็ ทำให้ใจแบบสบายที่สุดนะคะคือเอด้าจริงๆอ่ะอย่าเราลึกๆอ่ะ มันเหมือนแบบเราจะไม่รู้สึกเสียใจแล้วถ้าวันนี้มันไม่ได้ พอ ตัดสินวันนี้เราก็ตัดสินใจว่าที่จะเข้าไปแล้วทั้งที่โทรเข้าไปค่ะโทรเข้าไปก่อน แต่โทรหาภรรยาเขานะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปเนื่องจากว่าจะให้เซ็น ปฏิเสธ คำประโยคแรกอะที่เขารับสายบอกว่าไปคุยเรื่องประกันที่เราได้นำเสนอไปบอกว่า ไม่ต้องก็ยืนยันคำเดิมว่าจะไม่ทำ เราก็แบบไม่เป็นไรค่ะไม่ทำไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้ขอเข้าไปเพื่อให้เขาเซ็นปฏิเสธ ขอแค่ลายเซ็นแล้วจบไม่เป็นไรค่ะเราก็ตั้งใจโอเคงั้นบ่ายโมงเข้ามาเพราะว่า สามีเขาอยู่ที่นั่นที่บ้านพอดีเราก็เข้าไปตามกำหนดการพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย พอเราเข้าไปคุยอ่ะ สิ่งทุกครั้งที่สังเกตตัวเองก็คือเราหา เขาเรียกว่าเหมือนไอเดียใหม่ๆอะค่ะอะไรก็ตามที่เอสกลับไปนั่งฟังวิชาการของคนที่เคยขายรายใหญ่เองหรืออะไรเงี้ยเขามีวิธีไหนบ้างในการปิดการขายเพราะว่าเราเห็นว่าเฮ้ยอะไรที่ทำให้ลูกค้าเป็นจุดปฏิเสธที่เขาแบบปฏิเสธเราอะเราก็พยายามนั่งนึกนะทุกครั้งที่เขาปฏิเสธเราปฏิเสธเรื่องอะไรเป็นเพราะอะไรเขาไม่พร้อมเรื่องการเงินหรอก็ไม่น่าใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราพยายามนั่งคิดเราก็พยายามหาแบบข้อมูลมา support ทุกอย่างเพื่อจะ อุดรอยรั่วข้อโต้แย้งเหล่านั้นนะคะเอก็ทำแบบกระดาษใบหนึ่งโดยที่ใส่แฟ้มไปเพิ่มในเรื่องของอธิบายให้มันสั้นๆโดยการเคยเห็นรูปเรื่องของการ ซื้อตู้เซฟไหมคะ เอสนั่งทำรูปนั้นกับมือด้วยตัวเองก็คือหมายถึงว่ามีเงิน100ล้านนะวันนี้แต่วันนี้เขาเอาเงินแค่ก้นถุงของ100ล้านนะคือประมาณ5 ล้าน 7เนี่ยมาสร้างความคุ้มครองก็คือมาซื้อตู้เซฟอีกใบหนึ่งคือ20ล้านแต่ตู้เซฟใบเนี้ยมูลค่า20ล้านเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดใช้ได้แล้วก็เปิดใช้ด้วยตัวเองก็ได้หรือว่าให้ลูกใช้ได้ถ้าวันถึงว่าในระหว่างทางที่มันว่ามันดำเนินมาเรื่อยๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้ค่ะตู้เซฟใบเนี้ยมันไม่ใช่มูลค่าที่20ล้านซะทีเดียว ตู้เซฟใบเนี้ยทุกๆครั้งที่โอนเงินเพื่อมาซื้อผ่อนตู้เซฟใบเนี้ย5 ล้าน 7ทุกๆปีอะค่ะ ตู้เซฟใบเนี้ยมูลค่าจาก20ล้านมันจะค่อยๆเพิ่มทุกๆปี ให้ลูกค้าเห็นไอเดียเนี้ย คือไปคุยกับเขาแบบให้เขาเห็นภาพเพราะลูกค้าจับสังเกตก็คือทุกครั้งที่เขาแบบดู เขาจะแบบเหมือนเราพอเราพูดเยอะๆค่ะเขาจะเริ่มลอยจะไม่ค่อยเข้าใจวันนี้อะไรแบบเอ้ยเอาก็สุดท้ายทำเป็นรูปให้เขาเห็นแบบง่ายๆแล้วกันเอาแบบเนี้ยถ้ามาทำเราทำที่สุดแล้วอ่ะมันไม่ได้ก็คือไม่ได้จบ แล้วสุดท้ายลูกค้าก็แบบฮะ มันหมายถึงว่าเราสามารถแบบ หยิบออกมาใช้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบเหมือนเริ่มเข้าใจเพราะเราอธิบายด้วยภาพแล้วสุดท้ายอ่ะเราก็ไม่รู้อ่ะ เขาก็บอกว่าเราก็ปิดในการที่บอกว่าวันนี้สะดวกเป็นเช็คหรือเงินเป็นบัตรเครดิตดีคะ เขาก็บอกว่าอ่ะงั้นใช้บัตรเครดิต คือความรู้สึกเราเปลี่ยนหมดเลยค่ะบอกว่าวันนี้ถ้าวันนี้ทำให้ลูกค้าเนี่ย เข้าใจได้แล้วบวกกับความตั้งใจของเราจริงๆอ่ะ เราแบบ สามารถทำได้ มันคือมันความรู้สึกแบบ เรายังรู้สึกแบบเฮ้ยเคสเนี้ยมันคือเกิดจากความพยายามของเราจริงๆที่เรามีความตั้งใจแล้วก็โฟกัสมัน ก็อยากแชร์ประมาณนี้ค่ะทำให้ปิดเคส5 ล้าน 7ได้
โอ้โห นี่แค่ intro นะคะ นี่แค่ intro นะคะ ยังขนาดนี้ถ้า
intro
รูปแบบนะคะ จะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะ ก็ขอบคุณน้องเอสนะคะ ที่แชร์วิชาการ
ค่ะ
นะคะ ขอบคุณเอสนะคะ ได้แนวคิดมาแนวคิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้นะคะ เฮ้ย แบตเตอรี่ อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เราจะขาดไม่ได้นะคะ ก็อยากให้พี่ต่ายนะคะ คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ super girl นะคะ ของทีมเมื่อก่อน ICU เนาะ ตอนนี้เป็น Link of Love ของเรานะคะ สามารถแบบว่า เป็นนางฟ้าเฮ้ยมาช่วยแบบมาช่วยชีวิตตลอดนะคะอยากให้พี่ต่ายนะคะช่วยแชร์เคสนิดนึงนะคะขายอะไรคนนี้คือแบบเฮ้ยถ้าทุกคนทราบประวัติของพี่ต่ายนะคะพี่ต่ายเป็นแม่บ้านมาก่อนนะคะแต่พี่ต่ายโคตรเก่งเลยอะอยากให้พี่ต่ายช่วยแชร์นิดนึงค่ะพี่ต่าย
นะ
เปิดไมค์
โหขอบคุณขอบคุณค่ะน้องเจี๊ยบอุตส่าห์แบบโอ้โห ยกขึ้นมาซะแบบพูดต่อไม่ได้เลยอ่ะเป็นนางฟ้าเดี๋ยวขอมีคาถาพิเศษเสก <laughs> เสกให้น้องๆทุกคนในนี้มีรายได้รวมปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 ล้าน20 ล้านกันทุกคนเลยค่ะ นางฟ้าคนนี้ขอเสกเลยนะคะ จะบอกว่าเคสที่เพิ่งทำมาก็คือต้องคล้ายๆค่ะปัญหาเจอเหมือนกันกับน้องเอสเลยค่ะ คือการขายลูกค้ารายใหญ่จะไม่สามารถจบได้ภายในครั้งหรือ2ครั้งนะคะน้องเจี๊ยบ ต้องบอกว่า
จริงค่ะจริง
ทำกันมาตั้งแต่ต้นเดือนเหมือนกัน แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนใจตลอดเวลา
จริงค่ะ
เราเหมือนที่เอสบอกอะเราเข้าไปรอบเนี้ย เราต้องมาทำการบ้านว่าเราจะต้องคุยอะไรกับเขา แต่ว่าเคสเนี้ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้ารายเก่าที่จ่ายเบี้ยค่อนข้างที่จะหลายตังค์อยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนอย่างที่เอสบอกก็คือตัว Infinite Wealth อ่ะ ก็คือมันสามารถที่จะทำในคนที่อายุเยอะได้ แล้วยังพอมีเห็นผลประโยชน์ในเรื่องของเม็ดเงินเหลือให้ลูกค้าใจชื้นบ้าง จากตัว ข้อเสนอของบริษัทนะเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราทำอะไรเนี่ย เราจะต้องเอาข้อเสนอของบริษัทเข้าไปคุยให้กับลูกค้าฟัง เพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะทำ paper ทำอะไรขึ้นมาเองได้อยู่แล้ว คราวนี้ ลูกค้ารายเนี้ยสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ที่ว่าจะแต่สุดท้ายมันไม่มีแบบประกันไหนที่มันโดนใจเขา เพราะว่าเราขายเพิ่มจากครอบครัวเดิมที่เขาจ่ายเบี้ยประกันอยู่ปีนึงก็หลายล้านอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ ด้วยความที่แบบประกันมันไม่โดนใจ มันก็เลยเลื่อยมาจนถึงณตอนเนี้ยพอ Infinite Wealth มันมาเนี่ย เราก็เลยเอาวะลองดูอีกทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเข้าไปคุยกับลูกค้าใหม่อีกครั้งหนึ่งถึงเรื่อง แบบประกัน คอนเซปต์เหมือนอย่างที่น้องเอสบอกนะคะ ในเรื่องของคอนเซปต์กองทุนมรดก ในเรื่องของกองทุนแบบเกษียณอายุ แต่บ้านเนี้ยค่ะ ต้องบอกว่าเขายึดคอนเซปต์เดียวคือคอนเซปต์ผลตอบแทนเท่านั้น คือแบบประกันแบบไหนต่อจะให้เน้นทุน100 ล้าน200 ล้าน ฉันไม่สนใจ ฉันอย่ามาเอ่ยคำว่าตายกับบ้านนี้ บ้านนี้ห้ามเอ่ยคำว่าตายห้ามเอ่ยคำว่าเสียชีวิตห้ามเอ่ยคำว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วแบบจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่คือไม่ได้เลยค่ะเขาจะ sensitive กับเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะ present ได้ก็คือตัวโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจากตัวแบบประกันแบบนี้ค่ะซึ่งถ้าเราปริ้นออกมา ของ Infinite Wealth นะคะเราจะรู้เลยว่าเม็ดเงินที่มันมีโอกาสได้รับใน อัตราผลตอบแทน 5% อ่ะค่อนข้างที่จะได้เยอะมากซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะในสภาวะตลาดปัจจุบันเรามองว่ามันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปได้แล้วเราก็เปิดตัวกรมธรรม์เก่าๆที่เป็น Unit Link ที่ให้ลูกค้าดูว่าของเดิมที่เขาทำไว้กับเรานะแค่เป็นกองทุนในประเทศไทยนะบางตัวนะในพอร์ตของเขาอะค่ะบางตัวตอนนี้บวก15บางตัวบวก12ที่เป็นกองทุนของ AA อะค่ะแคปหน้าจอให้เขาดูเลยค่ะว่าไอ้ Unit Link ตัวเดิมที่เขาทำอยู่กับเราอะค่ะของลูกเขานะ เบี้ยเท่านี้นะมัน ถ้าใครเคยเข้าระบบ เอเจนต์เนาะ ยังอยู่กันไหมคะ
ถูกค่ะ
อยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
ถ้าใครเข้าระบบ agent แล้วใครมีข้อมูลลูกค้าที่ทำ Unit Link กับเราอะค่ะแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปดูในตัวของกองทุนรวมได้อะค่ะคือตอนเนี้ย กองทุนของ AA หน้าตาน่ารักมากก็คือบวกหลักเกิน10ไปแทบจะทั้งนั้นเลยค่ะตัวนี้เป็นจุดที่จะพูดให้ลูกค้าเห็นถึงความสำคัญ ค่ะ
ยังมีบวก16ด้วยอ่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องตัวนี้ค่ะเราเปิดอัปเดตให้ลูกค้าดูว่าตั้งแต่ AA เปิดบล.เป็นของตัวเองมาเนี่ยค่ะ AA พยายามที่จะบริหารทรัพย์สินตัวเองให้มีกำไรสูงสุดให้มีผลตอบแทนสูงสุดมากอยู่แล้วแล้วสินทรัพย์ของลูกค้าอยู่มี เป็นส่วนหนึ่งของ AIA อ่ะเพราะฉะนั้น AA โอกาสที่จะทำผลตอบแทนให้อ่ะค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นองค์กรใหญ่แล้วตัว Infinite Wealth อ่ะมันเป็นตัวกองทุนที่ไปลงทุนในต่างประเทศก็เปิดให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะว่าลงทุนในอะไรบ้างพอลูกค้าเห็นชาร์ตก็ จริงๆลูกค้าก็ไม่ได้โฟกัสตัวนั้นมากสักเท่าไหร่แต่เราบอกเขาว่าวันนี้ถือโอกาสเปิดโลกทัศน์ใหม่นะคือเราอาจจะมองว่ากองทุนมันเสี่ยงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเราแชร์ สินทรัพย์เราบางตัวนะคะอยู่ในหลายๆที่อ่ะวันนี้ขอเป็นสินทรัพย์อีกก้อนหนึ่งให้มันมาอยู่ในส่วนของกองทุนที่มีผู้บริหารดูแลอย่างมืออาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นบล.ของ AA ที่ร่วมมือกับบล.ของต่างประเทศ ที่ AA ได้ไปทำพันธสัญญาไว้นะคะแล้วก็มีอัตราผลตอบแทนเป็นแบบไหนบ้าง พอเราคุยแบบนี้เสร็จปุ๊บลูกค้าเขาก็มีความรู้สึกว่าสนใจแล้วก็ตัดสินใจ ให้ทำข้อเสนอยื่นเข้าไปพอทำข้อเสนอยื่นเข้าไปก็เหมือนอย่างที่น้องเอสบอกอะคือลูกค้าก็จะมีความรู้สึกว่า อารมณ์ตอนเนี้ยทำอารมณ์ตอนเข้าไปใหม่ไม่อยากทำแล้ว ทุกครั้งที่เข้าไปก็จะต้องหาเรื่องพูดคุยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้เหมือนน้องเอสบอกว่าไอ้เบี้ยประกันที่มันโชว์อ่ะมันคือลูกค้าที่เป็นแบบดีกว่ามาตรฐานแล้วอ่ะแต่พอลูกค้าอะไรเนี่ยเรามองดูแล้วเรามีประวัติอยู่แล้วว่าถ้าตรวจครบหมดโปรแกรมอ่ะเขาน่าจะขอเป็น preferred ได้อะค่ะเป็นลูกค้าที่สุขภาพ standard มากกว่ามาตรฐานอีกอะค่ะดีกว่ามาตรฐานอีกลูกค้าปฏิเสธครั้งล่าสุดเปลี่ยนใจครั้งล่าสุดว่าไม่เอาเราก็เลยขอลูกค้าเลยว่าวันนี้เราขอยื่นข้อเสนอพิเศษนะถ้าผลตรวจออกมาทั้งหมดแล้วอ่ะลูกค้าสามารถได้รับสิทธิพิเศษโดยสามารถได้รับส่วนลด 30% ของเบี้ยประกันภัยได้อ่ะคุณโอเคไหม เขาบอกมันมีด้วยเหรอเราบอกใช่ค่ะถ้าลูกค้า standard จริงๆดีกว่ามาตรฐานจริงๆบริษัทให้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกค่ะลูกค้ามีโอกาสได้ผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นอีกก็ นัดไปตรวจเลือดใหม่ที่ตุ๋ยบอก <laughs> โอ้ยขายยังไงได้อย่างนี้เปล่าหรอกลูกค้ารายเดิมนะคะตรวจกันอยู่นั่นแหละเพราะลูกค้าปฏิเสธแล้วเราหาเรื่องกลับเข้าไป connect กับเขาใหม่อีกรอบนึงอะค่ะก็แต่เขายอมให้ไปตรวจสุขภาพเนี่ยแสดงว่าเหมือนเขามีใจให้ไปครึ่งนึงอยู่แล้วแต่ณอารมณ์นั้นไม่รู้จะอารมณ์ไหนคือแบบเบื่อเบื่ออยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายลูกค้าก็ยอมที่จะให้ไปตรวจเลือดเพิ่ม สุดท้ายผ่านไปพอผลออกมาแล้วว่า ลูกค้า standard เข้าข่ายอนุมัติ preferred ผ่านหมดทุกข้อได้รับส่วนลด 30% เพิ่มเติมเราเข้าไปทำข้อเสนอใหม่ค่ะคุยกับฝ่าย IT โจบอกพี่ภาคตะวันออกเนี่ยยังไม่มีใครได้นะลูกค้าพี่เป็นเคสแรกเลยถามโจแล้วมันต้องไปคีย์ในข้อมูลยังไงโจบอกผมก็ยังไม่เคยคีย์เหมือนกันพี่เราทำไปพร้อมกันก็ทำไปพร้อมกันกับโจว่าประมาณนี้ประมาณนี้เชื่อไหมคะตัวเลขที่ลูกค้าได้เพิ่มขึ้นมาค่ะอันนี้เป็นทุน20ล้านเนาะเบี้ยประกัน1ล้านกับ 38,000 บาทจ่ายเบี้ยทั้งหมด10ปีเลือกแบบ10ปีก็เป็นเงินต้นทั้งหมด10ล้าน ในเครื่องที่มันออกมาค่ะ สุดท้ายลูกค้ามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจากเรทเดิมที่เราทำไปปกติที่เป็นข้อเสนอของบริษัทปกติจะได้อยู่ประมาณ32ล้าน แต่หลังจากที่ปรับ preferred แล้วได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยไปเป็นลูกค้าชั้นยอดนะคะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยเพิ่ม 30% ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเป็น37ล้านกว่า ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีก5ล้านกว่าซึ่งมันเป็นโอกาสที่ลูกค้าจะได้รับผลตอบแทนเพิ่มนี่เราลองมานั่งทำการบ้านดูไล่ดูแล้วว่าอะไรที่เราจะกลับเข้าไปคุยกับลูกค้าใหม่เพื่อปิดการขายลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเอาวะตัวเลขที่แตกต่างนี่แหละลองเอากลับไปคุยดูว่าเนี่ยค่ะตอนนี้บริษัทอนุมัติลูกค้ามาเป็นลูกค้าชั้นเยี่ยมแล้วนะคะที่มีสุขภาพเกินมาตรฐานคือดีเกินมาตรฐานแล้วบริษัทอุตส่าห์แบบให้ส่วนลดตรงนี้แล้วแล้วมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นอีกตั้ง5ล้านนะคะถ้าไม่คว้าตอนนี้ก็ไม่รู้จะคว้าตอนไหนละอะไรที่ให้ผลตอบแทนดีบริษัทไม่ได้เปิดมาแบบเยอะนะคะอีกไม่นานเราไม่แน่ใจว่าแบบประกันแบบนี้จะถูกปิดไปหรือเปล่าถ้าไม่รีบตัดสินใจตอนนี้ก็ อ๋อเสียดายแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกกับลูกค้าไปแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเดือนสิงหาเนี้ยลูกค้าจะมีเงินคืนตัว TE ที่จะได้รับอ่ะ5 ล้าน ซึ่งตอนแรกลูกค้าก็ปฏิเสธมาละเราก็บอกว่าเอาตัว5 ล้านเนี่ยมา adapt ทำก็ได้ เขาก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเนาะแต่สุดท้ายเราก็บอกกับเขาว่าณชั่วโมงนี้แบบประกันที่ดีที่สุดสำหรับคนอายุเยอะขนาดนี้แล้วแต่มองว่าเป็นแบบนี้ค่ะในความเป็นมืออาชีพแต่มองว่าเป็นแบบนี้ย้อนกลับไปอีกเหมือนเมื่อ20กว่าปีที่แล้วคือแบบประกันที่ลูกค้าจะได้เงินคืน5ล้านเนี่ยคือตัว20 TE อ่ะมันคือแบบที่ดีที่สุดณสมัยนั้นแต่ปัจจุบันมันไม่มีแล้วไง ในอนาคตข้างหน้าเหมือนกันค่ะแบบที่ต่ายคุยให้ฟังอ่ะก็อาจจะไม่มีแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้บริษัทอนุมัติให้คุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าตัดสินใจทำเถอะค่ะผลตอบแทนดีๆอย่างนี้หาได้ยากนะคะกับบริษัทที่มั่นคง เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ ลูกค้ายอมเซ็นใบ privilege แล้วก็จ่ายตังมาวันสุดท้ายพอดีเลยค่ะน้องเจี๊ยบ อันนี้ปิดสำหรับเคสนี้ค่ะ
คือคนฟังพี่ต่ายแล้วอะ คือแบบคืออึ้งในความสามารถของพี่ต่ายอะอึ้งในคำพูดของพี่ต่ายพี่ต่ายมีคำพูดที่แบบ เฮ้ยมันดีมากอะค่ะซึ่ง อยากจะลอกเลียนแบบแต่ไม่สามารถทำได้จริงๆอะนะคะต้องค่อยๆพยายามปรับไปอะนะคะอุ้ยพี่ต่ายวันนี้ขอบคุณ
โอ้ มูสายมูสวดมนต์เหมือนกัน
นะคะที่มาแชร์ สุดยอด
ไม่รู้น้องเอสเป็นไหมพอลูกค้าปฏิเสธสายมูเขาช่วยเลยค่ะสวดมนต์ขอพร
สงสัยต้องไปสงสัยต้อง ไปสวดมนต์มากก็ต้อง
ประมาณนี้ค่ะ
ไปสวดมนต์บ้างนะคะเรานะคะโอเคค่ะขอบคุณพี่ต่ายกับน้องเอสนะคะสำหรับ